สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นคงจะรู้จักผลไม้ชนิดนี้เป็นอย่างดีครับนั่นคืออโวคาโดนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ครับได้รับกระแสนิยมดีมากๆครับแต่หลายๆคนก็เห็นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่นอกสายตานะครับด้วยความเข้าใจผิดที่ว่าอโวคาโดนั้นเป็นไม้เมืองหนาวที่ต้องการความหนาวเย็นในการเจริญเติบโตนะครับจึงทำให้ผลไม้ชนิดนี้ได้รับความสนใจน้อยกว่าพืชชนิดอื่นๆนะครับจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนอกสายตาไปแล้วนะครับรวมถึงอโวคาโดของเรานี้นะครับเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณมากมายต่อร่างกายและก็จัดว่าเป็นพืชที่ดีต่อสุขภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์มากมายต่อร่างกายของผู้ทานอีกด้วยนะครับอโวคาโดครับได้รับความสนใจในการบริโภคจากชมรมคนรักสุขภาพทั้งหลายนะครับซึ่งมีการเริ่มมองเห็นคุณค่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ทำให้อโวคาโดนั้นกลายเป็นผลไม้ที่มีความต้องการของตลาดสูงในรวดเร็วทันตาเลยนะครับรวมไปถึงอโวคาโดนั้นนะครับยังมีคุณค่าทางสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆครับถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับเพราะว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุและก็สารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกายทำให้คนไทยนั้นหันมารับประทานกันมากขึ้นครับสำหรับประโยชน์ที่เด่นชัดของผลอะโวคาโดนั้นนะครับก็คือช่วยให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลครับแล้วก็มีความจำเป็นสำหรับการบำรุงหัวใจเป็นอย่างดีนอกจากนั้นนะครับยังช่วยให้ผิวมีสุขภาพแข็งแรงในการป้องกันแสงแดดครับรวมไปถึงยังช่วยในการสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดมีสารอาหารที่สำคัญคือกรดไขมันโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกนะครับสามารถที่จะกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตและขยายหลอดเลือดมีส่วนในการบำรุงระบบประสาทและสมองให้ความจำดีอีกด้วยโดยไม่จำเป็นต้องไปหาอาหารเสริมที่ไหนเลยนะครับส่วนคุณสำเริงกลิ่นกลั่นนะครับเกษตรกรชาวอำเภอปากช่องได้เปิดเผยว่าอะโวคาโดนั้นเป็นพืชที่มีอนาคตทางการตลาดที่สดใสมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนมารับซื้อถึงที่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้มีต้นอะโวคาโดประมาณห้าร้อยต้นนะครับผลผลิตในแต่ละปีนะฮะมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตันทุกๆปีจะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินทางเข้ามาซื้อถึงไร่เลยนะครับจนทำให้คุณสำเริงนั้นตัดสินใจในการปลูกอะโวคาโดเพิ่มมากขึ้นครับอีก สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่และมั่นใจว่าในปีนี้จะสามารถขายอะโวคาโดได้ราคาดีด้วยซึ่งราคาขายนะครับปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทราคานี้เป็นราคาหน้าสวนนะครับที่แม่ค้านั้นมาเก็บผลผลิตเองแต่ถ้าใครที่บอกอยากจะซื้อราคาปลีกนะครับก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนับว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะลองปลูกอะโวคาโดนะครับเพื่อสร้างรายได้ก็เชิญชวนให้ปลูกขายกันเยอะๆนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ